สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกุมภ์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีกุมภ์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับก็สุขสันต์วันเกิดนะครับชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะครับก็ขอทุกท่านเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งเป้าตั้งตารอคอยนะครับกับสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ขอให้เหมือนกับผ่านพ้นไปและสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมภ์กันเลยนะครับเป็นไพ่ The Devil เข้ามานะครับเห็นภาพของพลังงานอันนึงที่เหมือนกับเปรียบเสมือนกับสิ่งที่คุณเคยรักและเหมือนกับเคยชอบมันนะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับส่งผลที่ โดนทำร้ายโดนแบบร่างกายทีหลังหรือว่าความไว้ใจความเชื่อใจทีหลัง ไพ่ใบนี้ก็ได้ทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยเหมือนกับพลังงานของ Devil หมายความว่าคุณอยู่กับสิ่งที่เคยรักเคยหลงเคยชอบเคยพยายามดูแลใส่ใจกับสิ่งที่เรารักมาโดยตลอดอะนะครับเพราะคิดว่าคุณมองมันเป็นความสวยงามคุณมองด้วยความเชื่อใจความไว้ใจแต่ตอนนี้ไพ่ The Devil หมายความว่าชาวราศีกุมภ์ท่านเนี่ยจะถูกคนรักที่ไว้ใจหรือหลอกลวงเนี่ยโกหกหลอกลวงไปนอกใจไปนะครับแต่คุณก็ยังคงมีความรู้สึกที่ว่า เห็นถ้วยไอศครีมไหม ก็ยังคงชื่นชอบก็ยังคงรักมันก็ยังคงเหมือนกับรักคนคนหนึ่งอะแล้วก็ไม่เหมือนเดิมนะครับมันคงแล้วก็ยังเหมือนเดิมทุกประการอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ 10 ไม้เท้าหรือ Ten of Wands เข้ามา เห็นภาพของการที่คุณพยายามที่ทำให้คนหนึ่งเนี่ยรู้ว่าเนี่ยคือเหมือนกับกลับมาบ้านน่ะเรากลับมาด้วยความรู้สึกที่มันเหนื่อยนะครับท้อใจกับสิ่งที่เดินทางมาด้วยกันกับสิ่งที่พยายามมาโดยตลอด ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีกุมภ์ก็เลยเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ผ่านพ้นสิ่งไม่ดีผ่านพ้นความทุกข์นะครับผ่านพ้นพลังงานของการถูกทำร้ายนะครับการนอกใจการโกหกออกมาแต่สิ่งหนึ่งที่คุณทิ้งเอาไว้คือยังมองเป็นเดวิลอยู่คุณก็ยังมองว่าเคยรักคนคนหนึ่งและก็ยังคงซึ้งกับคนคนนั้นน่ะซึ่งมันก็เหมือนเดิมทุกประการนะครับไม่ว่าจะเหนื่อยจะล้าจะทนจะมีปัญหานานแค่ไหนครับเพราะคุณเชื่อมาตลอดว่าสิ่งที่คุณให้เขาเนี่ย10ไม้เท้าคุณให้เขาด้วยความรู้สึกที่เหนื่อยมาด้วยกันผ่านกันมาเยอะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะให้เขาด้วยความรักความจริงใจความเชื่อใจอ่ะมันไม่ต้องเสียดายแล้วนะ เพราะพลังงานของไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ The High Priestess นะครับมันคือความรู้สึกของคนคนนึงที่เขายืนแล้วเหมือนกับสัมผัสได้ของจิตวิญญาณของกันและกัน ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกุมภ์ของคนที่คุณรักเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้นะครับหรือสิ่งที่คุณเหมือนกับเจอสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งใจ มัน The High Priestess หมายความว่าคุณเหมือนกับจิตวิญญาณดวงเดียวกัน เห็นไหมครับมันสัมผัสได้ถึงความเป็นจิตวิญญาณสัมผัสได้ถึงดวงเดียวกันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่มีต่อการสัมผัสได้ถึงความรักที่ ยังรู้สึกถึงกันอยู่อ่ะ ผมเลยทำนายว่าความรักของชาวราศีกุมภ์คนรักที่เลิกลาหรือจากไปหรือสิ่งที่ไม่ดีที่คุณเจ็บหรือคุณเสียใจมา มันเป็น The High Priestess ครับ มันเป็นคู่แท้ที่เกิดจากจิตวิญญาณมันคือความรู้สึกดีๆที่เกิดจากความรักความเข้าใจ มันคือความรู้สึกที่ยังหลงเหลืออยู่ครับแม้ว่าจะเลิกลาแม้ว่าจะจากกันแม้ว่าจะเหมือนกับเขาทำผิดกับคุณแค่ไหน แต่ไพ่ The High Priestess เป็นนี่หมายความว่ามันเป็นความรักที่สุดท้ายเขาจะเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณไปเท่าไหร่อ่ะ สุดท้ายเขาจะกลับมาเป็นดวงวิญญาณที่ ใสสะอาดเห็นไหมครับภาพของดวงวิญญาณอันนึงที่เป็นสีขาว เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีกุมที่ผมทำนายเลยว่าในวันที่15 กุมภาพันธ์ คนรักที่เลิกราหรือจากไปหรือใครที่เจอความรักที่ไม่ดีไปเนี่ยเป็น The High Priestess เข้ามาหมายความว่าถ้าคุณยังรักและเชื่อมั่นในความรู้สึกถ้าคุณยังเลือกที่จะรักคนคนนี้อยู่ ยังรอเขาอยู่ ไพ่ใบนี้คือ The Hierophant เข้ามาเหมือนกับบอกคุณสองคนเลยว่า The Hierophant กับ The High Priestess เป็นภาพของความดีความผูกพัน ความรู้สึกที่เหมือนกับยังเป็นคู่กันอยู่ ฉะนั้นผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีกุมคนรักที่เลิกลาหรือจากไปกับสิ่งที่คุณสูญเสียคุณเสียใจกับสิ่งที่คุณเจอปัญหามา เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณครับจะกลับมาจากร้ายกลับมาจากคนนอกใจคนโกหกหลอกลวงกลับมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องเห็นไหมเขารู้วิธีเขียนกับจดหมายมาเขียนเรื่องราวใหม่ๆเขารู้วิธีแก้ โรคภัยไข้เจ็บความเจ็บปวดเห็นไหมมียารักษาโรค เขารู้วิธีที่จะกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำร้ายทำไม่ดีคุณไป ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีกุมที่เลิกลาหรือจากไปถ้าเกิดเขากลับมาหาคุณถ้าเกิดปัญหาต่างๆกลับมาคืนดีกลับมารักกัน จะเป็นกับการกลับมาที่ดีกว่าเดิมจะเป็นการกลับมาจากร้ายกลายเป็นดีและเป็น The High Priestess กับ The Hierophant หมายความว่าการกลับมาเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ Twin Flame นะครับซึ่งเป็นความรักที่ถึงตอนนี้ มันใช่แล้วตอนกลับมาเนี่ยมันคือความรักที่ดีแล้วจากนี้ไปจะแก้ไขปรับปรุงตัวเองมากขึ้นจะเข้าใจกันมากขึ้นจะรักกันให้ดีกว่าเดิมเพราะสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเป็นการหลงผิด The Devil หมายความว่าหลงผิดโดนของ โกหกหลอกลวงนอกใจแต่เขาก็รู้ครับว่าชาวราศีกุมหลายท่านคนที่รักกับคุณเนี่ย เป็นดวงเดียวกัน มีหัวใจดวงเดียวกันมีความรู้สึกดีให้แก่กันมีความรักความเชื่อให้แก่กันและกันเขารู้ว่านี่คือความรักที่ดูแลเหมือนกับรักแท้นะครับไพ่ใบนี้ก็เลยนะว่าเป็นการกลับมาที่ The Strength ครับ เขาพยายามวิ่งกลับมาแต่ ในช่วงของปี68เนี่ยแหละตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นปีนี้ครับพลังงานของชาวราศีกุมถ้าเกิดคนรักของคุณที่เลิกราหรือจากไปหรือมีปัญหาการนอกใจ คิดว่านิ่งแล้วคิดว่าไม่กลับแล้ว แต่เห็นไหมผมงอกกลับมาเลยผมงอกวิ่งกลับมาเลย แก่แล้วสายแล้วเพิ่งจะกลับมาในปีนี้เพิ่งจะกลับมาช่วงนี้ครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีกุมถ้าเกิดคุณยัง The Strength หมายความว่าถ้าเกิดคุณยังรัก ยังรอ ยังเชื่อมั่นในคู่แท้เชื่อมั่นจิตวิญญาณยังคิดถึงเขายังรักเขาและรู้สึกรอเขาอยู่เนี่ย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่เขาจะกลับมาหาคุณ The Strength หมายความว่ากลับมาภายในช่วงกุมภาพันธ์จนถึงสิ้นปีนี้ไม่เกินครับเป็นการกลับมาคือหมายความว่า เป็นการกลับมาที่เข้มแข็งมากขึ้นเป็นการกลับมาที่ผมหงอกแก่และกลับมาเมื่อสายเกินไปกลับมาแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ต้องการคนรักคนนี้หรือเปล่าต้องการกลับไปหาคนนี้หรือเปล่าเพราะ The High Priestess บ่งบอกถึงความรู้สึกที่คุณเคยดีกับเขาเคยรักเขาแต่ตอนนี้เขาทำร้ายคุณไปทำเลวคุณไปทำผิดทำชั่วทำนอกใจกับคุณไปหลงผิดโดนของออกไปนะครับ มันทำให้คุณผ่านพ้นความเจ็บความเหนื่อยความเสียใจจนหลายคนนะครับตัดสินใจที่จะไม่กลับไปก็มีเพราะดวงของชาวราศีกุมถ้าเกิดคุณเลือกที่จะโสดอยู่หรือผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่กลับไปแล้วเพราะกลับไปก็ Strength หมายความว่ากลับไปก็ทรมานกลับไปก็แก่กลับไปก็เหมือนกับต้องมานั่งทนต้องมานั่งยอมต้องมานั่งเจ็บ ต้องไม่รู้ว่าจะเหมือนกับถูกทำร้ายอีกหรือเปล่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมท่านว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกเข้มแข็ง ในปีนี้ครับในช่วงกุมภาพันธ์นี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมหมายความว่า The Hierophant The High Priestess ใครที่ออกมาจากพลังงานความรักที่มันไม่ใช่บ้านของเราที่มันเป็น The Devil หรือ Strength คนที่ทำร้ายเราคนที่นอกใจเราทิ้งเราให้เจ็บทิ้งเราให้เสียใจทั้งที่รู้ว่ารักแท้ ทั้งที่รู้เรารักเขามากแค่ไหนครับ นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้นับแม่น้ำทั้งทะเลก็รู้ครับว่าเรารักเขามากแค่ไหนอ่ะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครต้องการที่จะไม่กลับไป ไพ่ใบนี้บ่งบอกความรู้สึกหรือดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่1 ถึง 15ว่า คุณจะพบเจอคู่แท้ ผู้ใหญ่ The Strength ครับ ผู้ใหญ่ใจดีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกตัวเองเข้มแข็ง มีคุณค่ารักและห่วงใยดูแลคุณและเป็นไพ่ของความรักที่คุณจะพบเจอ twin flame หรือความรักที่คู่แท้ทางจิตวิญญาณ ของชาวราศีกุมผมเรียกนะว่าชาวราศีกุมหลายท่านมีโอกาสพบเจอคู่รักรักแท้ที่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของกันและกันที่ตามหากันจนเจอ เหมือนคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเหมือนคนที่เข้าใจกันตั้งแต่แรกพบเข้ามาฮิวใจเข้ามาเหมือนกับไม่ต้องปรับอะไรเยอะและรักกันในสิ่งที่เติบโตเติบใหญ่ ไปด้วยกันแก่เฒ่าไปด้วยกันและหมายมั่นถึงการ The Hierophant หมายความว่าการทำสิ่งดีๆการค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรียนรู้กันมากขึ้นรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ผมเลยนะว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือ twin flame ของชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ยจะเป็นรักแท้ที่คู่แท้ติดชาติเช่นกันเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดวงชะตาหรือพรหมลิขิตกำหนดเอาไว้นะครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ Eight of Wands ครับเป็นพลังงานของชาวราศีกุมที่ถ้าคุณเป็นแปดไม้เท้าใครที่บนบานศาลกล่าวใครที่เหมือนกับตั้งจิตอธิษฐานอะไรเอาไว้ในช่วงของปี68นี้ ในเดือนกุมภาก็ได้ทำนายว่าวันที่1-15 กุมภาพันธ์ชาวราศีกุมท่านมีโอกาสได้เป็นแปดไม้เท้ามีโอกาสได้รับข่าวสารที่ดี มีโอกาสได้รับความสบายใจความเข้มแข็ง ดวงชะตาพานพบ The Hierophant 8ไม้เท้าให้เติบโตมากขึ้นให้สมหวังดังที่คุณตั้งใจตั้งมั่นในปีนี้ครับตั้งแต่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดวงชะตาของชาวราศีกุมจะค่อยๆมองเห็นว่าเฮ้ยชีวิตเราเริ่มได้ตามเป้าแล้วสิ่งที่คุณทำนานเหน็ดเหนื่อย ความรักการงานการเงิน จะผ่านพ้นไปดีขึ้นในปีนี้จะค่อยๆดีขึ้นถึงตั้งเป้าตั้งใจอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่ The Strength หมายความว่าการทำให้ตัวเองเนี่ย เข้มแข็งกันเหมือนกับใช้การกระทำขยันหมั่นเพียรพยายามอย่าใช้อารมณ์หลงอบายมุขหรือทำสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดี การพนันนะครับโลภละโมบโลภมากนอกใจหลอกลวงหรือทำผิดทำศีลไม่ดีอะไรเงี้ยอย่าไปทำไพ่ใบนี้คือการเตือนสติหรือการแนะนำชาวราศีกุมแบบนั้น เพราะมันจะทำพาให้คุณเนี่ยใครก็ตามที่เชื่อมันมาตลอดหรือเปลี่ยนจากคนเลวกลายเป็นคนดีได้เนี่ย ดวงชะตาจะทำให้คุณเนี่ย ก้าวไกลนะครับเห็นไหมมีทุกวันที่มันเหมือนกับเติบโตและดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นมีชีวิตที่มั่นคงและมีความสุขความเจริญก้าวหน้าเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลผลบุญของคุณส่งผลอะไรประมาณนี้เหมือน EP ที่ผ่านมาที่ผมดูให้ครับ ไพ่ใบต่อมาครับมาดูไพ่ของชาวราศีกุมนะครับในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็การแนะนำที่ไพ่3ใบนี้กัน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The Fool เข้ามาครับ ทำนายชาวราศีกุมช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วมันเหมือนกับชีวิตของคุณช่วงนี้ มันเหมือนกับค่อยๆมีความสุขหลายๆคนอาจจะมีข่าวสารที่ดีผมพูดไปมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมที่คุณรัก และไพ่ The Fool ที่หมายความว่าชาวราศีกุมช่วงนี้มีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางต่างชาติดูเด็กขึ้นดูสวยขึ้นดูดีขึ้นนะครับและมีคนรักที่เดินทางเห็นไหม มาพานพบให้คุณรู้สึกเหมือนกับ ออกมาจากความทุกข์ออกมาจากความเสียใจออกมาจากความยากลำบาก ฉะนั้นใครก็ตามที่ติดปัญหาเรื่องความยากลำบากหรือความทุกข์อยู่ในช่วงนี้ จากนี้ไปเดือนกุมภาพันธ์เดือนปีเกิดคุณผมขออวยพรเลยว่า จะมีแต่ความสุขความเจริญ และอย่าลืมทำทุกวันให้เป็นวันดีนะมองไปข้างหน้า นะครับมีความสุขแล้วเดินต่อไปอย่าไปอยู่กับเบื้องหลังที่มันเละเทะมันพังไปแล้วมันซ่อมไปได้หรอกแต่จงมีความสุขกับสิ่งที่เป็นมีความสุขกับสิ่งที่เดินอยู่บนเส้นทางตอนนี้ ทำชีวิตให้ดีเท่าที่ควรนะครับทำในสิ่งที่ควรประมาณนี้ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Queen of Cup คนคนหนึ่งมาขอโทษคุณครับ ก็เลยตอบว่าชาวราศีกุมช่วงนี้คนรักที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ยเขากลับมาอ่านจดหมายคุณกลับมาแบบจับเข่าคุยกับคุณกลับมาเหมือนกับอยากจะขอคืนดีกลับมาหาคุณด้วยความรักความเข้าใจอ่ะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังอยากจะส่งข้อความหาเขายังอยากจะบอกรักเขาอยู่ยังอยากจะเขียนข้อความถึงกันและกันยังเข้าใจกันอยู่หรือเปล่ายังให้โอกาสกันไหม ก็เลยนะว่าชาวราศีกุมช่วงนี้คนรัก กลับมาขอคืนดีกลับมาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีแต่อยู่ที่ว่าคนรักของคุณเคยนอกใจเคยหลอกลวงเคยโกหกไปเนี่ยคุณยังอยากได้คนคนนี้กลับมาอยู่หรือเปล่าคุณยังอยากจะให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่าหรือเหมือนกับรักนะ แต่ ไม่อยากจะกลับไปเจ็บหรือกลับไปทุกข์แล้วขอออกมาดีกว่าขอไปเจอความรักที่ดีมีความสุข อย่างน้อยการเดินไปต่อหรือการพบเจอชีวิตที่หลุดพ้นเนี่ยมันไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเจ็บอีกแล้วนะไพ่ใบนี้คือการทำนายชาวราศีกุมแล้วการแนะนำครับ พลังงานของไพ่ใบต่อมาเป็นพลังงานของไพ่ Five of Cups หรือไพ่5ถ้วย ทำนายชาวราศีกุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์วันเดือนปีเกิดเลยว่าคำทำนายนี้ก็คือ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอะไรที่ผิดหวังอะไรที่จมอยู่อะไรที่เหมือนกับมันยังไม่สมหวังอะยังอยู่ในช่วงของคุณที่เหมือนกับยังไม่ได้ดั่งใจเนี่ยหลังจากกุมภาพันธ์จนถึงพฤษภาคมจนถึงสิ้นปีเนี้ย คุณจะเหมือนกับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งใจสิ่งที่คุณผิดหวังหรือล้มเหลวตอนนี้จะสมหวังจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะครับจะพบเจอความรักที่คนเก่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่เคยทำร้ายหรือเคยทำผิดพลาดกันไป กลับมา ขอโทษกลับมาอ่านข้อความกลับมาแก้ไขเรื่องราวกลับมาเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นเพราะคุณสองคนเป็นเหมือนกับรักแท้คู่แท้ทางจิตวิญญาณ twin flame ที่มันถึงเวลาที่เหมาะสมมันจะกลับมาแก้ไขกลับมารักกันกลับมาดีกันและดีกว่าเดิม นะครับแต่อยู่ที่ว่า5ถ้วยคุณยังอยากกลับไปรักกันไหมมันยังทันอยู่หรือเปล่าระหว่างคุณสองคนเพราะพลังงานของไพ่ใบนี้หมายความว่าจะกลับมาไม่ว่าช้าเร็วก็ตามครับอยู่ที่คุณต้องการอยู่ไหม เพราะพลังงานของไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของ5ถ้วยเช่นกันใครที่ไม่อยากกลับไปหาคนเก่า มันเจ็บเยอะเสียใจเยอะทุกข์เยอะรักมาก ก็จะเปลี่ยนจากคนรักที่เลิกลาหรือจากไป บทสรุปครับ10ถ้วย คุณจะเจอความรักที่อบอุ่นหรือคู่แท้คู่ชีวิตอย่างที่ผมพูดไปว่าคุณก็จะพบเจอความรักที่เป็นบุพเพสันนิวาสหรือ twin flame ของคุณหรือคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนั่นเองครับ ก็ตอบว่าบทสรุปความรักของชาวราศีกุมคือไพ่10ถ้วยคือ คุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในปีนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะพบเจอความรักที่ดีอบอุ่นงานมั่นหมายงานแต่งงานคู่แท้คู่ชีวิตคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่เข้ามาเติมเต็มเข้ามาปรับแก้ เข้ามาดูแลช่วยเหลือคุณจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเจอคนรักที่ไม่ดีมาแต่คนต่อไปดีอ่ะ และเหมือนกับคนคนนั้นเนี่ยมันคล้ายกับคนเก่าที่ว่าดีทุกอย่างตรงใจทุกอย่างแต่ดีกว่าแก้ไขแล้วคนคนนี้เป็นคนที่แก้ไขและเติบโตแล้วดูแลเรารักเราอย่างมากเลยนะส่วนคนรักคนเก่าที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ย ก็จะรักกันเหมือน10ถ้วยอ่ะกลับมาแต่งงานกลับเป็นคู่ชีวิตกลับมาเป็นครอบครัวกลับมารักกันมากกว่าเดิมอย่างผมพูดไปนั่นเองครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกุมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The World ครับอย่างที่บอกครับ พลังงานนี้เขารู้เลยว่าชาวราศีกุมของท่านเนี่ย เหมือนกับใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ได้แล้วหลุดพ้นแล้วไม่ต้องการกลับไปแล้วเนี่ย เขามักกลับมา The World หมายความว่ามักจะกลับมาขอคืนดีกลับมาขอโทษกลับมาอยากจะบอกคุณว่ารู้สึกผิดและเสียใจครับในวันที่คุณเนี่ย โยนหมวกแล้วออกมาได้จากเขานะครับเดินออกมาไกลแล้วมีความสุขแล้วนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ Two of Cups หรือไพ่2ถ้วยเข้ามา ทำนายดวงชะตาของคนรักของชาวราศีกุมเลยว่าสุดท้ายคนรักของคุณเนี่ยเขายังคงรู้สึกถึงไพ่2ถ้วยยังรู้สึกถึงตอนนั่งกินข้าวด้วยกันตอนนั่งทำกิจกรรมต่างด้วยกันตอนบอกรักตอนสบตาตอนมีความรักสิ่งดีๆ ให้แก่กันครับ ก็ได้ตอบว่าคนรักของชาวราศีกุมสุดท้ายเขาจะกลับมาเป็นคู่ของคุณเพราะเหมือนกับคู่รักกันแล้วเขาไม่แคล้วกันน่ะเป็นคู่ของกันและกันที่กลับมาคืนดีกลับมาขอโทษกลับมาแก้ไขในวันที่คุณเนี่ยไปไกลแล้ว แต่10ดาบในที่นี้ นะครับเป็นพลังงานของคนรักของชาวราศีกุมหลายๆท่านที่อาจจะเสียกันไปอาจจะจบกันไปแล้วอาจจะเลิกลากันไปแล้วกลับมาไม่ได้แล้วแต่ ยังรู้สึกแบบนั้นนะครับเพราะ10ดาบหมายความว่าชาวราศีกุมหลายท่านเจ็บเจียนตายไม่อยากกลับไปเจ็บอีกเห็นไหมเอามือออกมาแล้วว่าคุณทิ้งเราไปนะคุณอย่ากลับมานะคุณทำร้ายเรานะคุณเป็นคนทิ้งเราไปก่อนนะอย่ากลับมาทำร้ายกันอีก ฉัน Ten of Swords หรือไพ่10ดาบก็ได้เห็นไหมว่าคนรักของชาวราศีกุมหลายท่านเนี่ยสุดท้ายเขาจะกลับมาแต่ที่ว่าคุณเนี่ยยังต้องการไหมเพราะคุณเจ็บมาเยอะเสียใจมาเยอะเขารู้ครับว่าเขาทำร้ายคุณตอนนั้นมันเจ็บแค่ไหนอ่ะ เพราะพลังงานของไพ่ใบนี้หมายความว่า6เหรียญครับเป็นการกลับมารักษาเยียวยาจิตใจเป็นการกลับมาขอคืนดีขอความรัก ชั้น6เหรียญหมายความว่าคนรักของชาวราศีกุมภ์ท่านจะค่อยๆรู้สึกค่อยๆตื่นรู้ค่อยๆมีสติ แต่คุณเจ็บเจียนตายจนคุณเริ่มต้นใหม่แล้วเขาเพิ่งจะกลับมาได้แต่หลายคนรู้สึกแบบนั้นคุณมีความรักใหม่คุณเริ่มต้นใหม่แล้วเขาเพิ่งจะคิดได้ก็มีครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีกุมภ์ท่านว่า เดือนกุมภาพันธ์ Shine bright like a candle จงมองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองจงมองหาแสงสว่างให้กับตัวเราเองครับจากนี้ไปจงทำตัวเองให้ดีมีความสุขนะครับมองหาสีสันดีๆในชีวิตอย่าจมอยู่ความทุกข์ความเสียใจ อะไรที่เจ็บหรือเสียใจอยู่พยายามทำสิ่งดีให้กับมันให้กับตัวเราเองทำในสิ่งที่ควรไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกุมภ์ท่านว่าถ้าคุณดีแล้วมีความสวยงามในชีวิตมีความสุขแล้ว อย่าไปร้องไห้หรือเสียใจอยู่กับน้ำตาที่ผ่านมาเลยโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเถอะโฟกัสสิ่งดีๆของเราเถอะ นะครับก็ขอบคุณชาวราศีกุมภ์ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ